ถ้าความรักบางครั้งคือความเหงาที่ครอบงำเรา นี่คือเรื่องของผีเสื้อสมุทร ผีเสื้อสมุทร ปีศาจหญิงผู้ถูกสร้างให้รัก แต่ไม่เคยถูกรักกลับ เธออาจไม่ได้เกิดมาเพื่อทำร้าย แต่เพื่อเรียกร้องความรักที่ไม่เคยได้จากใคร เธอให้เขาทุกอย่าง แต่เขาไม่เคยมองว่าเธอคือรักแท้ เมื่อความรักกลายเป็นการยึดครอง ทุกคนจะเจ็บปวด แม้แต่เธอเอง หลายคนอาจไม่ใช่ปีศาจ แต่กลายเป็นคนที่ทำร้าย เพราะรักแบบผิดๆ รักที่แท้จริงอาจไม่ใช่การครอบครอง แต่อาจเป็นการปล่อยให้เขาได้เป็นตัวเอง คุณเคยรักใครจนหลงทางไหม ถ้าชอบเรื่องเล่าแบบนี้ กดติดตามสนุกเล่า เพราะทุกตัวละคร ต่างมีแผลเป็นที่ซ่อนอยู่